الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين، فدعا الناس إلى صراط المستقيم. اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. ขอขอบคุณต่ออัลลอฮ์ที่เราทั้งหลายได้มาร่วมละหมาดมัสยิดในครั้งนี้ ขอให้เราทั้งหลายจงมีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ด้วยความยำเกรงอย่างแท้จริง เพราะด้วยความยำเกรงต่ออัลลอฮ์เท่านั้นที่จะทำให้มุสลิมเรานั้น ได้ปฏิบัติตามในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงใช้ และละเว้นในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงห้าม อิสลามถือว่าความรู้นั้นเป็นสิ่งสำคัญอย่างมาก ในการดำรงชีวิตของมนุษย์เรา หากมนุษย์เราปราศจากความรู้แล้ว ชีวิตมนุษย์ก็มีโอกาสที่จะล้มเหลว และใช้ชีวิตอย่างมืดมน โดยที่ไม่มีจุดหมาย เป้าหมายของชีวิตมุสลิมหรือผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์นั้น คือความสุขทั้งโลกนี้และในโลกหน้า เพื่อไม่ให้เกิดความล้มเหลวและความผิดหวังในการที่ อัลลอฮ์ได้ให้เราเกิดมาบนโลก ดุนยาอันชั่วคราวนี้ เราต้องแสวงหาความรู้ เพื่อเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเราให้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาทางด้านความเจริญทางโลกนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การศึกษาทางด้าน ศาสนา เพราะการศึกษาทางด้านศาสนาเท่านั้นที่สามารถที่จะเปิดจิตใจของผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ที่เสมือนแสงสว่างที่จะทำให้จิตใจของผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์นั้น ได้เห็นทางนำของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ มุสลิมที่มีความศรัทธา หรือมุสลิมที่มีจิตวิญญาณของการเป็นมุสลิมนั้น หรือที่เขาเรียกว่ามุสลิมที่มีอีหม่านนั้น เขาจะต้องมีความรู้ที่มั่นคงทางด้านหลักศรัทธา หรือมั่นคงทางด้านหลักความเชื่อ ในขณะที่มุสลิมที่ไม่มีอีหม่านหรือไม่มีจิตวิญญาณของการเป็นมุสลิมนั้น เนื่องมาจากเขาเป็นผู้ที่ขาดความรู้ทางด้านหลักศรัทธา และขาด ทักษะชีวิตตามคำสอนใน Al-Quran และตามแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ท่านได้สอนไว้ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย มุสลิมนั้นสามารถที่จะพัฒนาสติปัญญาของเขาด้วยความรู้ และใช้สติปัญญาของเขาเพื่อได้รับคำแนะนำจากโองการคัมภีร์ Al-Quran จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ดังนั้นการศึกษาหาความรู้นั้นจึงถือว่า เป็นข้อปฏิบัติบังคับ และเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับมุสลิมทั้งชายและหญิง ดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ตอลบุลอิลมีฟะรีฎะตุนอะลากุลลิมุสลิมิน การแสวงหาความรู้นั้นเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับมุสลิมทั้งหลาย รายงานด้วยอิบนุมาญะห์ ดังนั้นอิสลามจึงกำหนดให้เราแสวงหาความรู้ อย่างจริงจัง เพื่อที่เราจะได้เพิ่มพูนความรู้ของเรา จากนั้นเราจะกลายที่เป็นมุสลิมที่เข้าใจเป้าหมายที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงสร้างเราขึ้นมา เพื่อเป็นการเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ และเพื่อการทำอิบาดัตต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเขายังได้เข้าใจถึงบททดสอบของการที่อัลลอฮ์จะให้เขานั้น ศรัทธาต่อพระเจ้าองค์เดียวนั้นคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อใดที่มุสลิมมีความรู้ศาสนาแล้ว ความรู้นั้นเปรียบเสมือนแสงสว่าง ที่จะเปิดจิตใจของผู้ศรัทธานั้น ที่สามารถที่จะใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ และเห็นพลังอำนาจและความยิ่งใหญ่ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ สิ่งเหล่านี้เนี่ยที่จะเพิ่มความยำเกรงหรือความตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และจะทำให้มุสลิมนั้นกลายเป็นผู้ที่สามารถที่จะปฏิบัติตามบทบัญญัติ ตามในคัมภีร์ Al-Quran และตามแบบอย่างคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ได้สอนไว้ เขายังสามารถที่จะปกป้อง จากสิ่งยั่วยุต่างๆและสามารถที่จะ ห่างไกลจากข้อห้ามต่างๆในศาสนาอิสลามได้ ทั้งเขายังได้ มีจิตสำนึกถึงบทลงโทษ ของพระองค์อัลลอฮ์ ที่ได้เตรียมไว้ในวันโลกหน้า พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ในศาสนาอิสลามนั้น ได้ให้ความสำคัญอย่างมากกับผู้ที่มีความรู้ ดังที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อัซซุมารองค์การที่9 อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัมมันฮุวะกานิตุนอานาอัลไลลิซาญิดัน ผู้ที่เขาเป็นผู้ภักดีต่ออัลลอฮ์ในยามค่ำคืน ในสภาพของผู้ที่สุญูด วะกออิมันยะฮซะรุลอาคิเราะตะวะยัรจูเราะห์มะตะร็อบบิฮิ และผู้ที่ยืนละหมาดโดยที่เขาหวั่นเกรงต่อโลกอาคิเราะห์ และเขา หวังความเมตตาจากพระองค์อัลลอฮ์ จะเหมือนกับผู้ที่ตั้งภาคีกับพระองค์อัลลอฮ์กันนั้นหรือ กุลฮัลยัสตวิลลซีนยะอ์ละมูนวัลลซีนลายะอ์ละมูน จงกล่าวเถิดโอ้มูฮัมหมัด บรรดาผู้ที่มีความรู้และบรรดาผู้ที่ไม่มีความรู้นั้น จะเท่าเทียมกันนั้นหรือ
إنما يتذكر أولو الألباب
แท้จริงบรรดาผู้ที่มีสติปัญญา หรือผู้ที่มีความรู้เท่านั้นที่เขาจะได้ใคร่ครวญ ในเรื่องการแสวงหาความรู้นั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอีกว่า
إن الملائكة لتضع أجنحتها لطالب العلم
แท้จริงบรรดามาลาอิกะฮ์นั้น จะปกป้องผู้แสวงหาความรู้ด้วยปีกของบรรดามาลาอิกะฮ์ ริฎอลิมายัสนาอู เพราะบรรดามาลาอิกะฮ์นั้น เขาจะพอใจในสิ่งที่ผู้รู้ได้กระทำไว้ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ผู้ที่มีความรู้นั้นย่อมไม่เหมือนกับผู้ที่ไม่มีความรู้อย่างแน่นอน คนที่มีความรู้ทุกอย่างย่อมจะได้เปรียบมากกว่า ผู้ที่ไม่มีความรู้นั้นย่อมจะได้เสียเปรียบมากกว่า ผู้ที่มีความรู้นั้นอัลลอฮ์จะยกระดับให้สูงกว่าผู้ที่ไม่มีความรู้นั้น ต่างกันมาก และชีวิตของผู้ที่มีความรู้โดยเฉพาะความรู้ทางด้านศาสนานั้น เขาจะมีความสุขทั้งบนโลกนี้และในโลกหน้า
ดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มันอารอดัดดุนยาฟะอะลัยฮิบิลอิลม์
ผู้ใดที่ปรารถนาความสุขในวันโลกนี้ ก็จงแสวงหาความรู้
วะมันอารอดัลอาคิเราะตะฟะอะลัยฮิบิลอิลม์
ผู้ใดที่ปรารถนาความสุขในวันโลกหน้า ก็จงแสวงหาความรู้
วะมันอารอดะฮุมาฟะอะลัยฮิบิลอิลม์
ผู้ใดที่ปรารถนาความสุขทางโลกนี้และโลกหน้า ก็จงแสวงหาความรู้
ดังนั้นความรู้จึงเป็นวิธีหนึ่งที่ จะบรรลุที่เราอัลลอฮ์ทรงบังคับ ให้เราทั้งหลายเพื่อแสวงหาความรู้ เพื่อจะไปถึงที่หมายของการเป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ที่แท้จริง และจะเป็นผู้ที่ประสบผลสำเร็จในการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์อย่างสมบูรณ์ พร้อมเขาจะได้ ผลบุญอย่างมากมายในวันอาคิเราะห์ และด้วยการมีความรู้ศาสนานั้น จะทำให้ศาสนาของอัลลอฮ์นั้น ได้แพร่กระจายไปทั่วโลก และแท้ที่จริงพระองค์อัลลอฮ์ทรงรับประกันความ กับการยังชีพของผู้ที่แสวงหาความรู้ และพระองค์อัลลอฮ์จะทรงให้ความสะดวกแก่ผู้ที่แสวงหาความรู้ และขจัดความยากลำบากให้กับเขา พร้อมเขาจะได้รับปริญญาอันสูงส่งณพระองค์อัลลอฮ์ในวันโลกหน้า สำหรับผู้ที่มีความรู้ มันอามิลซอลิฮันฟะลินัฟซิฮ์ วะมันอะซาอะฟะอะลัยฮา วะมาร็อบบุกะบิซัลลามินลิลอาบีด บารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีม ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الجن والبشر. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. أما بعد، فيا أيها المؤمنون، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. ألا وصلوا على نبيكم يا حاضرين وسلموا تسليما. Sidang jemaah yang dihormati sekalian, marilah sama-sama kita bertakwa kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Oleh kerana dengan takwa sahajalah akan mencapai cita-cita kita sebagai seorang mukmin untuk menjadi seorang yang beriman kepada Allah, supaya mereka dapat menunaikan segala perintah Allah dan menjauhi segala larangan Allah. Islam menganggap ilmu itu amat penting dalam kehidupan manusia kita. Jika manusia kita tidak mempunyai ilmu, kehidupan manusia apabila memerlukan sesuatu perkara pun akan gagal. Hidup mereka akan dalam kegelapan dengan tidak ada tujuan. Matlamat hidup seorang Muslim ialah untuk kebahagiaan hidup di dunia dan terutama sekali kebahagiaan di akhirat.
Untuk kita mengelak daripada berlaku kegagalan dan kekecewaan dalam hidup yang Allah memberikan kita dapat hidup di atas dunia yang sementara ini, kita mesti mempertingkatkan, mempelajari ilmu supaya mempertingkatkan kehidupan kita supaya terlebih baik. Sama ada mempelajari ilmu kemajuan keduniaan, terutama sekali pengajian mengenai agama. Oleh kerana dengan mempelajari ilmu agama sahaja yang akan dapat memberi cahaya kepada akal fikiran seorang mukmin supaya menjadi orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Sidang jemaah yang dihormati sekalian, seorang muslim itu dapat memajukan akal fikirannya dengan ilmu dan dapat menggunakan kebijaksanaan akal fikirannya untuk menerima hidayah daripada Allah, iaitu melalui Al-Quran, dan mendapat hikmah daripada Allah Subhanahu wa taala. Oleh itu, Islam menuntut ilmu adalah amalan yang wajib, amat penting bagi umat Islam lelaki dan perempuan. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud menuntut ilmu itu adalah amat penting bagi setiap muslimin. Oleh itu, Islam menuntut kita supaya bersungguh-sungguh menuntut ilmu, supaya mereka ditambahkan ilmunya. Apabila ilmu mereka ditambahkan ilmu agama, mereka akan menyedari tujuan yang Allah menciptakan mereka ialah kerana untuk beribadah kepada Allah. Dan mereka memahami sebagai ujian sebagai hamba Allah yang percaya kepada Tuhan yang satu, iaitu Allah Subhanahu wa taala. Jemaah yang dihormati sekalian, kesimpulannya daripada khutbah pada hari ini, orang yang berilmu pasti tidak sama dengan orang yang tidak berilmu. Orang yang berilmu, terutama ilmu agama itu, mereka akan berjaya kehidupannya di dalam dunia ini dan terutama sekali di akhirat. Oleh itu, ilmu adalah salah satu cara untuk mencapai
Apa yang diperintahkan oleh Allah untuk kita menuntut ilmu supaya tercapai matlamat menjadi seorang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dan mereka akan menjadi seorang hamba yang dapat mengerjakan amalan ibadah dengan sempurna, serta mereka akan mendapat balasan pahala yang besar di sisi Allah pada hari akhirat. Dan dengan menuntut ilmu agama sahaja akan menyebabkan agama Allah itu tersebar ke seluruh pelosok dunia. Dan Allah akan menjamin rezeki bagi orang yang menuntut ilmu, dan Allah akan mengangkat peringkat yang tertinggi di sisi orang-orang yang menuntut ilmu pada hari akhirat. قال الله تعالى في القرآن الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الشرك والمشركين وكل من هو عدو للدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.